สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มีแปลกตาเข้าใหม่ อย่าปลายใจ เราอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมครับ แต่มีการอัพในส่วนของตัว rank ขึ้นมา สมมุติว่าวันนี้อันเก็บเวลไป 30 แล้วเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอาชีพแล้วเรียบร้อย มี rank ใหม่มาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ยกระดับในการมีรถในส่วนของพวกแบบโลจิสติกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราอีกหนึ่งช่องทาง และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้และก็สำหรับในส่วนของตัวรถรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้า รีโวไม่ใช่แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า L มาแล้วครับผมนะฮะ คืออันอยากจะบอกพี่ๆหลายท่านแบบนี้ด้วยนะครับ ที่โทรเข้ามาสอบถามว่ามีรถแบบนี้ไหมมีรถแบบนี้หรือเปล่ารถแบบนี้มีเข้ามาหรือยังพอก่อน พี่ต้องพอก่อน นะฮะอัน คือเนี่ยมันคือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ แต่คุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆหลายท่านที่ติดตามพวกเรามาเนี่ยลองคิดดูว่าแครี่มี L มี และอะไรจะตามมา พ่วงบัส10 ล้อ 18 ล้อ อยากได้แบบนั้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวจัดการให้นะฮะแต่เดี๋ยวเอารุ่นนี้ก่อน ถ้ามีผลตอบรับที่ดี หรือว่ามีคุณลูกค้าหลายท่านที่สนใจ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับคันนี้เนี่ยเป็น ISUZU ELF นะฮะ130 แรงม้านะครับ NLR อีกตัวอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันคือโลจิสติกสี่ล้อแบบแท้ๆเลยครับ ในเรื่องตัวการบรรทุก ในเรื่องของตัวการใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายมากนะฮะทำไมถึงต้องมีตัวรถรุ่นนี้มา หลายอย่างมีความบ่งบอกในเรื่องของตัวเอกลักษณ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แต่ว่า NLR มันมี 2 แบบ คือมันจะมีตัวที่เป็น 130 และก็จะมีเป็นตัว 104 แรงม้า คือตัวนั้นเนี่ยจะเป็น NLR Light นะฮะ แต่ว่าจุดแตกต่างอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอันพาเข้าไปดูในส่วนตัวด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราดูแบบผิวเผินเนี่ย แม่งเหมือนกันหมดเลยนะฮะ แม่งเหมือนกันหมดเลยจริงๆ อันนี้คืออันไม่ได้โกหกนะฮะ ตอนแรกที่เรายังไม่เคยรีวิวตัวรถรุ่นนี้เนี่ย เป็นไก่ตาแตกเลยนะครับงงไม่เข้าใจไม่เคยรู้ด้วยไม่เคยมีรุ่นนี้ด้วยเป็นอาจารย์เราคันแรกอีกลำหนึ่งแล้วนะครับเราดูในส่วนตัวด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะฮะตัวหัวเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะ รถค่อนข้างที่จะสวยนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามีการใช้งานไหมมันมีการใช้งานมาอยู่แล้วแน่นอนตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็จะมีพวกแบบโลโก้นะฮะ ELF นะฮะแล้วก็ 1959 คือตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะ สร้างให้มันเป็นตัวจุดเด่นของตัวเขาเองเพราะว่าอะไรมันมีผลิตตั้งแต่ปี 1959 แสดงว่าตัวโมเดลรุ่นแบบนี้เนี่ยหรือว่าตัวรถรุ่นประเภทแบบนี้เนี่ยมันมีมาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูงสำหรับคนที่ใช้งานหรือว่าคนที่บรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับอันจะบอกก่อนน้ำหนักของการบรรทุกสำหรับพวก NLR แบบนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ4 ตัน 5นะครับไม่รู้ตัวรถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 ตัน 2นะฮะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับแต่นี่เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้อ่านมารีวิวแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกสักทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาแบบเต็มๆด้วยไอตัว super common rail เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะฮะ5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับในส่วนของตัวคันนี้นะฮะเป็นรถปี 2018 นะครับก็จะมีตัวซิกเกอร์อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะตัวโคมไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำฝนครบนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวข้อดีเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะครับสมมุติว่าบางคนเนี่ยใช้งานพวกแบบรถกระบะมาคือเอาง่ายๆครับเจ้าของบริษัทเนี่ยมันจะประหยัดต้นทุนในการใช้งานเยอะมากสมมุติว่าเรามีคันนี้ประมาณคันหนึ่งเทียบเท่ากับว่าเรามีรถกระบะ2คัน คือต้องคิดแบบนี้แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเน้นในเรื่องตัวการบรรทุกเนี่ยหรือว่าคุณต้องการโถมเนี่ยถามว่าโถมเนี่ยโถมได้ไหมได้4 ตัน 5เนี่ยคุณโถมไม่ได้เลยครับ โถมไม่ได้เลยรอบเดียวแล้วอยู่รอบเดียวแล้วจบแบบนี้มันก็ถือว่าคุ้มกว่านะฮะแล้วก็ตัวพวกแบบกระจกนะครับพวกแบบกระจกมองข้างกระจกงวงช้างอะไรประมาณนี้น่าจะเรียกกันว่าประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นในแนวของพวกแบบสิงห์นักบิดแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆนะเนี่ยมันจะเรียกว่า สี่ล้อกลางนะฮะหลายคนอาจจะเรียกแล้วแต่ปากหรือว่าแล้วแต่ความคุ้นชินความคุ้นเคยอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็คือเป็นตัวสี่ล้อบรรทุกเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เรียกเอ็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนตัวด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะนะครับเราอยากให้เห็นถึงว่าในเรื่องตัวโลจิสติกเนี่ยหรือว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยคราวนี้มันมีการยกระดับหรือว่ามีตัว กายเปลี่ยนคาร์ดขึ้นมานะครับให้คุณลูกค้าได้มีการเลือกสรรที่หลากหลายในเรื่องตัวการบรรทุกในเรื่องตัวการใช้งานเท่าว่าตอนนี้อันกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะฮะโลจิสติกเราครบกว่าที่อื่นแน่นอน เราครบกว่าที่อื่นแน่นอนนะฮะแต่ว่าตัวรถรุ่นนี้ในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้แล้วก็ต้องมีการใช้เงินดาวน์อยู่แล้วทั้งออกห้างป้ายแดงด้วยหรือว่าจะเป็นตัวออกมือสองด้วยนะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยเมื่อกี้เนี่ยลืมไปตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะมีไฟให้พร้อมนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันน่าจะถ้าเกิดตรงไหนไม่ครบสักอย่างนึงเนี่ยน่าจะผิดกฎหมายจราจรนะฮะแล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของตัวการต่อเวลากับการที่ไม่ต่อเวลาคันนี้รถไม่ต้องต่อเวลาสามารถวิ่งใช้งานได้ตามปกติได้เลยนะครับหรือว่าทำเป็นพวกแบบป้ายเขียวอะไรอย่างเงี้ยสบายๆอยู่แล้วนะฮะนี่คือในส่วนหนึ่งของข้อดีที่หลายคนที่จะเลือกใช้หรือว่าได้มาใช้บริการกับทางร้านเรามันมีมือสองเข้ามาแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถคุณใช้งานเยอะหรือเปล่ารถคุณใช้งานมาหนักหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าสภาพปี 18 ยังสวยอยู่ยังน่าใช้อยู่แล้วก็ทุกอย่างครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวด้านข้างนี่ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะฮะมือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็พวกแบบที่เปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวอะไรต่างๆแบบนี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสกันอีกทีหนึ่งเอาตัว body ด้านหน้าแล้วก็ตัวตู้ก่อนนะฮะส่วนสำหรับตัวตู้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวตู้ต่อนะครับถ้าเกิดเรามองแบบนี้มันก็เห็นกันได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับมันจะเป็นต่อแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นตัวรอยต่อแบบนี้นะครับคันนี้เนี่ยความยาวของตัวตู้เนี่ย3 เมตร 30ความยาวนะฮะหรือว่าความลึกก็ได้นะครับ3 เมตร 30นะครับแล้วก็มีตัวกันฉลับหรือว่ามอไซค์ที่จะกันไปด้านท้ายคันนี้เนี่ยตู้ทำจาก เจียเจริญการช่างนะฮะจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับอันเคยเห็นเป็นตัว RUM ก็มีนะฮะแต่ว่า RUM เนี่ยมันจะอยู่ใน NLR ที่เป็นปีใหม่หน่อยนะฮะอย่างเช่นตัวปี 19 นะฮะล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งตัวที่เป็นไลท์และก็ตัวที่เป็น130แบบนี้นะครับตัวคงตัวเครื่องอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้คืออันจะบอกแบบคร่าวๆนะฮะคือมันจะเป็นตัว Super Common Rail นะฮะกำลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ากินน้ำมันไหมอาจจะมีการกินบ้างหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดวิ่งตัวรถเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับกระด้าง กระด้างแน่นอนเพราะว่าอะไรช่วงตัวด้านหน้าเนี่ยคือมันเป็นแหนบนะครับกันโครงอะไรทุกอย่างแบบนี้เนี่ยคือครบหมดสวยใหม่แหนบหนาแบบตึงๆเลยนะครับส่วนสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเพลาลอยนะฮะกระทะเนี่ยเราดูได้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ยกระทะจะเป็นแบบกระทะผ่าแต่นี่คือจะเป็นตัวกระทะเหล็กขอบ16นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวยางนี่จะเป็นของ Bridgestone นะครับ R200 นะฮะอันนี้จะเป็นตัวปี 2018 นะครับเป็นตัวปี 2018 นะฮะเป็นตัวล้อเหล็กกระทะนะฮะแบบนี้เขาน่าจะเรียกกันแบบนี้นะครับเป็นตัวเพลาลอยนี่แหละนะฮะถังน้ำมันนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่2ก้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวประตูแบบเปิด2ทางนะครับแล้วก็ความสูงของตัวตู้เนี่ยจะอยู่ที่1.90 เมตรนะครับแล้วก็ความยาวของด้านข้างหลังตู้ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่1.90 เมตรเช่นเดียวกันนะครับตัวตู้สวยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามีการเก็บงานและก็รายละเอียดให้กับคุณลูกค้าอีกรอบนึงด้วยนะครับส่วนสำหรับด้านท้ายเนี่ยก็จะมีตัวกันชนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเหล็กแบบคล้ายๆนะพวกเหล็กตีนไก่นะฮะแล้วก็พ่นด้วยสีอีกทีหนึ่งนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็อีก2ดวงด้านบนตรงนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คืออันจะเปิดให้ดูในส่วนของตัว ภายในตู้แบบคร่าวๆนะฮะคราวนี้แล้วว่าตัวด้านนอกตู้เนี่ยมัน1.90 เมตรนะครับภายในตู้เนี่ยจะอยู่ที่1.80 เมตรนะฮะอันวัดรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนรู2รูตรงนั้นสามารถเปิดได้นะครับแต่ว่ามันต้องเปิดจากภายในเท่านั้นนะฮะจริงๆแล้วว่า ถามว่าตู้เนี่ยมันเล็กไหมอันก็ถือว่ามันเล็กนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวความกว้างเนี่ยคือมันเป็นแบบ3ตอนที่มันเป็นตัวตู้ต่อ ก็ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะฮะคราวนี้เราว่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เนี่ยยิ่งถ้าเกิดคนที่ขนพวกแบบ เป็นกล่องพัสดุนะฮะที่เป็นทรงเหลี่ยมเป็นทรงแบบที่มีมุมหน่อยโอ้โหวางได้สบายเลยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นตัวเหล็กกั้นอีกทีหนึ่งตรงนั้นสามารถยกได้นะฮะตรงนั้นสามารถยกได้เลยนะครับอันนี้ก็อยากให้คุณลูกค้าได้เห็นในส่วนตัวสภาพรถเข้าใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามีการเก็บงานรายละเอียดตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าไหมมันมีอยู่แล้วครับแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยมาพูดคุยก่อนได้มาสอบถามก่อนได้ต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่อาชีพนี้รายได้ประมาณนี้หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าอยากจะซื้อในนามบริษัทก็ดีนะครับยิ่งถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องตัวการใช้งานในโลจิสติกแบบเต็มระบบเนี่ยก็อย่างที่อ่านบอกรถ1คันเนี่ยคันนี้มันบรรทุกได้4 ตัน 5คราวนี้มันลองเปรียบเทียบดูแล้วว่าเราประหยัดต้นทุนในเรื่องของตัวการใช้นะฮะหรือว่าประหยัดในเรื่องของตัวลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปนะครับเท่ากับว่าเรามีคันนี้เนี่ย เท่ากับรถกระบะ2คัน ตู้ก็ตู้ครับ L มาแล้วยังไง L ก็ต้องโดดเด่นก่อนนะฮะก็ในส่วนของตัวรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่ตรงนี้อย่าโกรธกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถใหม่อีกคันหนึ่งที่เราก็ใหม่ตามตัวรถไปด้วยเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะลองศึกษาดูข้อมูลตอนรถล้างเสร็จเดี๋ยวมารีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันต่อครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวด้านในตรงนี้เนี่ยอันชอบอยู่อย่างหนึ่งนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถพวกนี้ขับง่ายกว่าพวกแบบรถปิกอัพหรือว่ากระบะปกตินะครับเพราะว่าอะไรในเรื่องของตัววิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยช่วงล้อมันเป็นแบบนี้ครับช่วงล้อมันจะอยู่ตรงคนขับพอดีคราวนี้ว่ารัศมีวงเลี้ยวเนี่ยหนึ่งรอบมันอยู่ที่ประมาณ 6.1 นะฮะอันนี้คือตัวรัศมีวงเลี้ยวนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรซะมากมายนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยมีตอบโจทย์ให้สำหรับคนที่ เป็นกลุ่มของใช้งานแบบของแท้เลยว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยถือว่าดีนะแบบนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการเยอะนะก็คือตัว Airbag นะครับมีตัว Airbag ฝั่งคนขับมาให้และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเนี่ยออโต้อยู่แล้วแน่นอนส่วนสำหรับฝั่งคนนั่งข้างคนขับก็จะเป็นตัวแบบ manual ตามปกตินะฮะก็คือ1ครั้ง1 touch ก็คือ1ครั้งนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับแบบธรรมดาเลยแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนของตัวที่เขาปิดแผงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หรือว่าตัวไฟต่างๆที่ไว้สำหรับพอเวลาที่มันจะมีไฟแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวตอนที่รถเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดให้คุณลูกค้าดูให้หมดทุกอย่างไปเลยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวที่บังแดดนะฮะแล้วก็ช่องเก็บของทั่วไปนะฮะ ครบสวยใหม่นะครับแล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับยกระดับได้นะครับตามสรีระของผู้ขับขี่อีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมีเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือระบบเบรกไอเสียนะฮะหรือว่าช็อคเบรกนะครับมันสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะมันก็จะเป็นตัวรูปเซ็นเซอร์หรือว่าตัวรูปโลโก้ของช็อคเบรกให้อยู่ตรงมาตรวัดตรงนี้นะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์เดินหน้า5 speed นะฮะแล้วก็ถอยหลัง1 speed นะครับตรงนี้เนี่ยรถพวกนี้เราต้องบอกให้คุณลูกค้าเข้าใจแบบนี้ด้วยถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยอันก็จะเหมารวมไปเลยว่าเอ้ยเป็นแบบ6 speed แต่ตรงนี้เราก็บอกให้กับคนใช้งานด้วยเผื่อบางท่านเนี่ยเป็นพี่คนเก่าๆเขาอาจจะไม่ค่อย ชินกับคำแบบว่า6 speed มากเท่าไหร่เขาอาจจะชินกับคำว่า5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังเขาอาจจะชินกับคำแบบนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังจะลองมีการปรับเปลี่ยนพวกนี้ให้อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับตัวเบาะนะครับตรงนี้ก็ตีซะได้ว่านั่ง3คนสบายๆนะครับคนตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห พื้นที่เหลือบานเบอร์นะครับแล้วก็จะเป็นประมาณ60ต่อ40นะฮะถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีเทาเบรกมือนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวลองเข้ามาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบขับสนุกด้วยแล้วก็ burn ได้ด้วยนะครับมีการทดสอบและแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่รู้ถูกต้องไหมครับมันเป็นรถใหม่เราสดอ่ะเราใหม่ด้วยและมันแปลกตาดีด้วยเราเคยเห็นแต่วิสัยทัศน์แบบเจพัทมาอีกแล้ว 2.4 J manual อีกแล้วคราวนี้เจอ L ไปทีนึงโอ้โหขนลุกซู่เลยครับพี่ๆนะฮะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ถูกใจและชอบนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีผลตอบรับที่ดีเนี่ยหรือว่ามีคุณลูกค้าสนใจกันเยอะเนี่ยเดี๋ยวอยู่มาอีกเรื่อยๆแน่นอน Carry ด้วยอย่าลืมนะฮะไม่ใช่แค่มีตัว L นะว่า Carry อาจจะห่างหายไป Carry ก็มีนะครับอย่าทิ้งตัว2รุ่นนี้เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าครับแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในส่วนของตัว NLR 130 คันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับคราวนี้สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาและสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 819,000 บาท อันย้ำนะครับ 819,000 บาท ตรงนี้จัดไฟแนนซ์ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000 ต้นๆถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะรถพวกนี้มันจะไม่เหมือนกับแบบพวกรถกระบะตอนเดียวเพลาเดิมเพลาลอยอะไรพวกนั้นถูกต้องไหมครับอาจต้องมีการใช้เงินดาวน์แต่เท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะหรือว่าอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็น เจ้าของบริษัทอยู่ตอนนี้รถพวกนี้เนี่ยมันกำลังบูมมากนะครับอันเชื่อได้เลยว่ามันกำลังบูมมากแน่นอนถ้าเกิดต้องการเป็นตัวรถด่วนหรือว่าต้องการใช้รถด่วนรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับรถพวกนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วถ้าเกิดไม่สวยจริงไม่ดีจริงไม่มาจอดอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่นั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ